ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ที่ลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษครับ วันนี้นะครับคืนนี้นะครับมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับรถหมอลำมาแล้วครับนี่ รถหมอลำอีสานนครศิลป์มาจอดแล้วครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้หมอลำมาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับมาเก็บ ภาพบรรยากาศ
เพิ่นหันหน้ามาทางไหนครับ
ครับส่วนมากสิมาทั้งพี่ครับเวทีหันหน้ามาทั้งพี่ อ่ะ พี่น้องครับ ตอนนี้ลานจอดรถหน้าลานตำกระเทยอยู่ใน ลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษครับหมอลำอีสานนครศิลป์มาแล้วเด้อครับ พี่น้องครับพุ่นเห็นตรถหมอลำจอดแล้วครับ พี่น้องครับ รถเวทีเครื่องเสียงมาแล้วเด้อครับ พี่น้องครับ นี่ครับรถหมอลำรถคอนวอยรถหางเครื่องเพิ่นก็มาจอดเต็มแล้วครับ พี่น้องครับอยู่ด้านหน้าห้าง บิ๊กซีศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับมาแล้วครับรถหมอลำครับ รับรองว่ามั่นสุดยอดอลังการกันแล้วกันนะครับ พี่น้องครับ ขอเชิญชมหมอลำคณะอีสานนครศิลป์คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ โชว์ใหม่แสงสีเสียงอลังการที่ลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับถ้าหากว่าซื้อสินค้าในห้างบิ๊กซีครบ สามร้อย บาท รับบัตรฟรีหนึ่งใบนะครับ บัตรเข้าชมหมอลำนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านในบ่ได้ซื้อของในห้างบิ๊กซีก็ซื้อบัตรหมอลำร้อยสี่สิบบาทนะครับ พี่น้องครับ อีสานนครศิลป์มาแล้วครับ พี่ละครับห้างบิ๊กซีนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซื้อบัตรเอ่อขออภัยซื้อสินค้าในห้างบิ๊กซีนะครับ ซื้อสินค้าห้างบิ๊กซีศรีสะเกษสามร้อย บาท ได้รับบัตรฟรีหนึ่งใบนะครับ บัตรชมหมอลำนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าท่านใดบ่ได้ซื้อ สินค้าในห้างบิ๊กซีก็ซื้อบัตรหน้างานเลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับค่ำคืนนี้คืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับ หมอลำอีสานนครศิลป์แสดงอยู่ลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ